ตอนนี้คนที่หวังดีกับพี่ที่สุดก็คือเบล เพราะอะไรพี่ก็รู้ เพราะถ้าพี่ก้อยโดนตำรวจจับ เบลก็โดนด้วย
เบล ไปจับตัวมันมา
พวกพี่อย่าทำมันให้หนูเลยนะเบลขอร้อง
เบล ถ้าเธอไม่อยากโดนเหมือนคุณเสาวนีเธอห้ามพูดเรื่องนี้กับใคร
อามนขู่จะฆ่าเบล เบลเลยไม่กล้าบอกใคร แม้แต่แม่
เบล มันพอจะมีทางไหนไหมที่เราสองคนจะรอดจากคดีฆ่าคนตายได้อะ
ถ้าจะให้ตำรวจกันเป็นพยาน เราต้องมีหลักฐานไม่ใช่แค่คำพูด
พี่ทำอะไรได้อีกอะสารภาพก็ไม่ได้หนีก็ไม่ได้อะ
พี่ก้อยอยู่เฉยๆเถอะค่ะ รอให้คดีเงียบไปเอง
ถ้ากรไม่กดดันพี่ขนาดเนี้ยพี่คงไม่เป็นแบบนี้หรอก แล้วนี่กรสงสัยอะไรในตัวเบลบ้างหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ กรคิดว่าเบลช่วยหาหลักฐานจับอามน
แล้วถ้ากรรู้
กรจะรู้ไม่ได้เด็ดขาดว่าเบลมีส่วนรู้เห็นในการตายของแม่กร
สักวันฉันจะไปถึงปลายความฝันนั้นที่ฉันจะไป
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ